ข่อยเอามาแล้วข่อยจับไป
สลับแล้วข่อยสลับ
อ๋อ
ให้แล้ว
แล้ว
สลับเลยวะนะ
ข่อยจับให้เรียบร้อยแล้ว หัวยองทองปุ้งบ่เขาอะนะ
หัวยองท้องปุ้งเขาห้อง
อุ้ยเนาะ
มันก็แม่นความเขาเว้าแหล้วก็ต้องหัวยองท้องปุ้งเป็นธรรมดา
เบิดมือแต่เพิ่นนะคิดอยากใส่เอาสิเอา
เสร็จได้ใด แล้วเอาเลย
บ่ครบกูบ่เอาเพิ่นถามครบก่อน
ก็เออก็คนให้ครบแหล้ว
อีนี่มันกินเนาะถือผ้ายังกินดิบกินแดงเนาะ
ความจริงเขาให้
อีอันนี้นะ
ยากเลยคือเพิ่นสิบ่นั่นกับเจ้าจักเทื่อ เบิ่งเด้อ
โอ้ย
ถ่ายเด้อ
ยายหมอนเราว่าเราเป๊ะตลอดก็เป๊ะแม่นความเล่านะ
เป๊ะอยู่ของเรา บัดคนอื่นเขายังบ่เป๊ะก็คือว่า
เก็บเบิดก่อนจะมาให้เรา
สองสามมื้อเออเก็บหมดจังมาให้เรา
เก็บก่อนโลดระหว่างนั้นนะ
กินส้มหมักม่วงเอาเป็นหัวมาให้เราโลด ข้อยก็ล้านหนึ่งแสนปลายข้อยก็ เจ้าก็ล้านปลายเนาะจัง
2 ล้านไป
เอาน่ะของเรา
เนาะคอยรับผิดชอบ
ยังบ่หมดอยู่บ่
นี่นะโอนสูงมันนี่คือสิหมุนม่วนแท้
มันมื้อสุดท้ายพวก
นี่เฮ้ยนี่นี่นี่
ยังบ่เบิดยังอีกสองจ่ายให้เดือนนี้ก็ยังอีก2
ส่งมาดิ
ล้านปลาย
นี่นะพยาเย็ดนิ่ม
ว่า
คือสิใส่ขางไปนะ
ยังตั้ง2 เดือนกว่า3 เดือน
มือแม่เท่าแล้วก็เหลือแต่สองคนแหล้วแม่เฒ่ากับนางเพิ่นเท่านั้นแหละ เนาะสี่มือเด้คนละสองมือบัด
หวยบ่
มีแฮงไปเลยแหละ
เฮาก็หมดแหละ
เบาไปหมดแล้ว
หวยนะคิวไปล้านเฮา
มีแฮงเนาะคันมันหมดเนาะ
เออเบิดแล้วก็มีแห้งนั่นแหละยังสี่
เบาไปแล้วบัดนี้โอ้
เบาแล้วตัวนี้
เบาแล้วบัดนี้ฮะก็ อดเอา
สิเบิดแล้วยังสี่เดือน
4 เดือนหมดเดือนนี้อีก4 เดือนอดเอา4 เดือนก็4 ล้านเนาะเฮาก็เนาะอดเนาะ
4 ล้านปลาย
4 ล้านปลายทั้งดอกมันแหละ หมักม่วงแซ่บทั้งม่วงนี่นะของม่วงโลของเจ้า เหลือหลายบ่ของเจ้าฮะ
บ่ของอีโรสอัน
เออ เพื่อนมันก็มีเนาะของม่วงโลเนาะ
เด้
เอากันแคมทางนี่เด็
หัวมา
ข้างประตูเลย
มันบ่หายบ่
เอา เสื้อไผ่แล้วเอาหาอี
อ๋อ
ผู้ไปเฮ็ดเวียกนำกันนั่นแหละสมัครเวียกนำกันนั่นแหละ
เอ อเอา
มื้อเช้านี่ฝนตกแล้วเพิ่นไปนำพี่น้องบ่เออแล้วคิดว่าเขาใส่เฮ็ดเวียกเลย
นางหานน่ะเด้เฮ็ดเวียกอยู่ในหันน่ะ
ยังไม่นอนบ่ลูก
ไป
เอาแล้วพี่ชบเป็นหยัง
หากระตื่นมาพี่มา
นางหานน่ะเด้เราเฮ็ดเวียกหัน นะ
อ๋อตัวหึงเลยไปไป
ไปสมัครนำกันบ่
หึงเลยไป
ไปสมัครสายเดียวกันหั้นแหล้วพอดีบัดนี้ฝนตก เขาก็ให้เริ่มงานมื้ออื่น
สมม่วง
เราเลยขี่รถไปนำเขาเขาเลยมาส่งเราเราก็เลยมาหาอ้นเลย
เวลาอยู่เขานัดกันเนาะสองคนเห็นแต่ตัวแขนคนมา จะไปหาเห็ดแล้วว่าคือในใจโอ๊ยบ่ได้ไปนำ มะม่วงหมากบ้าใหญ่ๆทุกคนเลย แจ่วหวานมาพี่น้องมา กินส้มก่อน นั่งเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องบ่ได้มีหยังดอก เอาขึ้นเนาะเม่นเนาะ น้องเม่นเนาะ นั่งกินสามคน แซ่บเนาะมันแบบว่ามันหวานนัวๆเนาะ น้องอ่อนก็ไม่ร้านไม่หมักเนาะ มันก็แขกมาเฮือนหลายคน ไปมาบ่ได้กระเด็ดไปมาบ่ได้กระเด็ดก็หมดเนาะ ของแขกบ่ได้ขาดเฮือน มาเขาก็เด็ด ก็หมด หน้าเขาบ่ได้ทาแมงเลยได้ครีมหมดเลย ดำเนาะ
คนนั้น เอองามเนาะเกิดมัน
งามเลย
หรูดูแพงอะไรใส่เก๋ดีป่ะ
ตีนเขางามเลยนะ
โอ้ เห็นเลยนะ งาม
อย่างมันกิโลนะอ้นนะ
อ้นอ้นมาหาแล้วอดได้ไหมกิโลลูกนะ
เอามันกิโลมาเลย เราอยากแล้ว
อืม
หาคนหาน่ะ
เจ้าหากัน
พักหา
นี่กิโลเจ้าลูก
ทำไมบักละ
เจอกอ่ะ
พอกเลยของหมัก
ของมา
หมักแนวกรอบๆแข็งๆมันเนี่ย มันยังบ่ทันถึงเท่าได้เนี่ย มันหวานแซ่บๆหมัก
มัน
กินได้ไหม
อยากถึกเลขเด้
สบายดี หน้าอันนี้ม่วนคือกันเนาะ
ตัวน่ะมัน
เสื้อสายลายดอกเจ้าเอ้ย
อยากมนๆโนนเนาะ
<laughs> อยากมนๆคือกันไว้นะ
หาใครแน่แต่เขาเสริมแล้วหน้ามันอยากแหลมไปแน่หน่อยนึงเจ้าน่ะ
ตะกี้แห้งกูให้เนาะ
เออบ่ตะกี้กันงามอยู่เห็นว่ากันเนาะ
น่ะ
งามสุกมานานแล้วบ่บัดเสริมดังอีกแบบนึงเหมือนคนเฮา เนาะ
เสริมนะใคร
เสริมน่ะมันแม่นของเจ้า รู้สึกว่าหน้าเรียวแน่เสริมดังเบิ่งนี่ก็คือใหญ่เบิ่งธรรมดาเนาะ บ่ได้ใหญ่เนาะ มันทำยังอยาก
บางคนเข้ากล้องเลยอุ้ยลุยเนาะ
มันกามก่อน อุ้ยเนาะอ้นเนาะคือว่าหน้าพวกใหญ่เฮาเนาะ
หน้าใหญ่หมดไปกัน
บ้านๆใหญ่ๆชายดอกเนาะเฮาเนาะ
แซ่บแล้วเนาะ อืม
ฮะ
น่ะก็กินอ่อนอหย่างหัวจังคาย
มันมักกรอบๆอย่างวะ
มันกรอบมากินรส มันอยู่กับกรอบ เป็นแป้วเนาะน่ะกันเนาะ หอยเย็บกันนะบ่ะ บ่ทาขี้มิ้นใส่อ้น ก็ เก็บใจหนาอะไร เอาบ่
เอามากินจีโร่นะเมฆเด้อ
ก็บอกเขาเอากินอ่ะ เอากินเขาบ่
เอาไปกินเลย กินเลย อ้างปลาลุงน้ำกินซื่อๆอ้างว่า
ว่า
ไม่ยังจะสอดอีดักคือมาขัด
เออเนาะบางอย่างเออเนาะคักเนาะ
โค เขียนล้างเกาะทางขางเลย
เสื้อเอื้อยเพิ่น
ได้เนาะ เอาคนอ้วนคนใหญ่
ประมวลเพิ่นถิ่มไว้ให้ร้านใส่ สมนา
ไปถูกยังในปากมันคือว่ามีลิปสติกเป็นยัง
ลิปสติกเราอยากทาปากเรา
อาจจะเป็นกระเทยบ่แม่
จับ
ว่าเป็นผู้หญิงบ่
กันนี่แหละสิเป็นหยังกัน
เป็นผู้หญิงบ่ เป็นบ่กระเทยเนาะ
เป็นหยังก็เบิ่งนำกันนี่แหละ
อยู่นำกันเลยเนาะ เห็นนำกันอยู่เลย กินมันก็แซ่บเลย แซ่บมัน เราได้เวียดบ่เราก็ได้บ่เราไปสมัคร เขาตั้งหับคนนะเนาะ
หับกันแล้วจบเรียนจบเอา
นางนัดเนี่ยจะไปให้
จักชื่อร้อยได้ไปถาม
เขียนบัญชีก่อน
เขางานกล้องเลย
ยันเราบ่ไหวอยู่
คือนะ ไม่นะมันงานไม่นักไปไหน
มันนั่น เฮ็ดยังไง เฮ็ดยังไง
จากแรกกันจบม.7เขาก็เอาเข่าอีกแผนกหนึ่งอีก
นั่นบ่
มันอยู่ในไซไลน์
เงินเดือนหลายบ่แหละบ่นะ
เอาก็มันมีเงิน
15 มือออกตัวหนึ่งได้
15มือออกตัวหนึ่งมันมีเงินโอเงินหยังซุ่มที่เฮียนนั่นจบมจงม.7นั่นเป็นคอมเป็นหยังกะเงินเดือนอีกเดียวหนึ่งอีกได้
บ่ สิลูกไปสมัครได้กันเนาะ
หับคนอยู่นะ
มันก็เป็นงานหนักอย่างที่ว่า
หับบ่
นี่เขาหับอยู่
มันบ่อดทนเราอดอยู่ดอก
เอาเที่ยว เอาเที่ยว เที่ยวเอารถเนาะไปเนาะไปมอเนาะ
รถทับส่งก็มีอยากเที่ยวอ่ะ
มาทำช่องนะ
ผ่านหน้าบ้านอยู่กูมือ อันนั้นขี่รถไปเห็นเปลืองน้ำมันอีกแล้ว
รถก็มีเนาะ
เดี๋ยวขี่สวัสดิ์เสวยบ่แม่นว่าสิคนหลายรถจ้ะ
ให้ถามก่อน เราเซ็งเดือนหน้าวันที่10ปลายนี่เราเซ็งม.7หาใบประกาศคนที่บอก
ได้ประกาศเขาก็ได้
ยอดแสงรถหน้าดำเนาะ
มึงยศ
กินหัวยิงไข่ทอดเลยพี่น้องไปร้านคุณเจ้า
หมดนะฮะ
เพียบ
หมดนะฮะอ้นนะ เราหมักของทอดเนาะ
มาของทอด ใส่ถ้วยบ่เอาเที่ยว
นอนทอดได้เราบ่กินบอกแบบมันนอนละ มันจะมายอด บ่มืด
บ่เบิ่งนี่ กินอะไร
โอ้ย
มันทอด
ได้กินส้ม หายง่วง
เอิ้นปลาลุงกินน้ำได้ไหม ลุงเริ่มหาตัวยันแม่กินน้ำปัดหนีตายหาเลย
หายละ แซ่บบ่แม่
ไว้แม่กินน้ำอีกแล้วปัดหนี
มึงเล่นขี้กระเดือนบ่มื้อเช้านี่ ฉีกออกไปซื้อ
เออมันพวมสิยื้อมือจับ ก็เลยว่า สิกินขี้กระเดือนแล้วเว้าไปแล้วนะ
เออ คือว่า เอาเข้า
โอ้ บ่ทัน
ปากอะไรอีหลีรอเนาะ
บ่นะครับ
เอาเข้าปาก
พวมสิยื้อมือจับ
กำลังสิยื้อมือไปจับจ้าเลยว่าไงมาแม่ค่ะกินน้ำแม่ค่ะ ชี้ทำลูกกิน
มันกรอบไหม
ญาติแล้วแม่มินก็ไม่อดญาติแล้ว
มาเอา
เป้ากินมันละ
กินส้มบักม่วงก่อนนะ เฮ็ดกับงานได้นี่เหลือเล็ก บ่หมดเนาะเฮากินสามคนเนาะแกงเห็ดเนาะ เฮ็ดขมมันเป็นนี่แหละบ่หมดละโงกบ่หยังบ่หมดไว้เฮ็ดปวกเนาะ
แม่ว่า
มื้อนั้นข้อยเบิ่งคลิปเที่ยวหาอยู่ไสเฮ็ดปวก
โอ้อยู่ในบ้านนั่นแหละ
บ่ชวนเลยว่านางมินบ่ชวนเฮาได้อดเลยมา
นางจอก
เพิ่นรู้จักหม่องมันออกเนาะ
นางจอกเพิ่นบ่ นางจอกเพิ่นบ่มีหมู่ไปเพิ่นเลยมาชวนคอย เออคนละมันแม่ไปเลาะอันนี้แหละ
ได้อีหลีเนาะ
ไป ไปเต็มขู่
ป้า
น้อยหนึงนะขู่น้อยกันบ่น้อยใหญ่ปานใดบ่ใหญ่ปานใดกับปันกันฮะ
ไว้บ่เจ้า มื้อใดไปอีกมื้อใดว่าง
แล้วแต่มันเด้อีนางจอกกันฮะ
มันฮู้อัน
มันหูหมดเออเฮาก็ไปน้ำมัน
ฮู้ป่า
มีแต่มันเก็บเฮาถ่าย แล้วปันกันว่าแค่ว่าทั้งถ่ายทั้งเก็บแล้วบ่ได้กินมีแต่มันได้
เนาะ
แต่ว่าปันกันสิเอ้ยว่า
เอา ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็กินส้มบักม่วงเรียบร้อยแล้ว อิ่มแล้วส้มบักม่วงค่ะ ลาไปก่อนจ้า